ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการดรประภาพรธรรมโอภาสนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะดิฉันพัฒนาวดีวงมั่นนะคะเป็นตัวแทนของคณะทำงานสกรระดับอำเภอเมืองเชียงใหม่รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประกอบแม่มอบใบประกาศนียบัตรสำเร็จหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงในรุ่นที่เจ็ดในวันนี้นะคะโดยตามที่ศูนย์ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะได้รับการรับรองหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะได้เปิดสอนรุ่นที่เจ็ดซึ่งดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะมีผู้เรียนจำนวนทั้งหมด สิบสอง คนและได้ผ่านการทดสอบความรู้ทางด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัตินะคะรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบ คนโดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูประหลัดเฉลิมพลสิริสุวรรณโนนะคะเจ้าวัดเจ้าอาวาสวัดควนท่าม้าในการอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะและยังมีสถานประกอบการนะคะในการรับที่ได้รับการรับรองมาตรฐานในการสนับสนุนผู้เรียนเข้ารับการฝึกประสบการณ์ภาคปฏิบัติก่อนก่อนเข้าสู่การประกอบอาชีพจริงค่ะพิธีมอบใบประกาศนียบัตรในครั้งนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สำเร็จหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเองและสามารถนำใบประกอบนำใบประกาศนียบัตรที่ได้รับไปใช้ในการประกอบอาชีพบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้ ให้ได้มอบใบประกาศนียบัตรแล้วก็ให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงรุ่นที่เจ็ดขอเรียนเชิญค่ะ มอบใบใช่ค่ะมอบใบเกียรติบัตรนะคะแล้วก็ถึงให้โอวาทแล้วก็
อ่ะตบมือคนแรกนะครับ นางสาวชนทินีจาริน นางสาวอัญชลีพรสวัสดิ์ชัย นางสาวเอื้ออารีธรรมดี
เปลี่ยนเปลี่ยนแถว
นายอำนาจ แสงจันทร์ นางอรัญญา ตรีทราย นางสาวมานี แสนหนุ่ม นางสาวธัญจิรา แสนหนุ่ม นางสาวธราวดี ศรีสองเมือง นางสาวอริญญณัฐฐา วัฒนศิริลภัส
นะคะแล้วก็ คุณวิทยากรนะคะก็คือครูติ๊กกับครูโอ๊คนะคะค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ผ่านการ อบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพรุ่นที่เจ็ดนะคะวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านจริงๆนะคะที่กว่าท่านจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะคะท่านก็ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะนะคะความเพียรพยายามขั้นสุดนะคะท่านถึงจะได้มาเป็นผู้ผ่านหลักสูตรนี้นะคะเพื่อที่จะนำเอาความรู้เนี่ยนะคะไปใช้ในในการประกอบอาชีพนะคะหรือว่าใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเคยมีกิจกรรมนะคะที่ให้ผู้ที่ผ่านหลักสูตรนวดเนี่ยอาจจะไปนวด บำบัดอาการผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรเงี้ยก็เคยทำนะคะตอนอยู่ดอยสะเก็ดเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีกับทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้นำเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองกับครอบครัวนะคะซึ่งก็อย่างที่ได้ฟัง จากทาง คุณ คุณกุ๊กนะคะคุณกุ๊กแล้วเนี่ยเนาะก็ได้เห็นว่าอาชีพเนี้ยนะคะเป็นอาชีพที่ ที่มีศักดิ์ศรีแล้วก็มีเกียรติมากนะคะเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้แล้วก็จะนำความมั่นคงแล้วก็มาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรนี้นะคะเป็นหลักสูตรที่เราภาคภูมิใจมากนะคะเพราะว่าผู้ที่จบหลักสูตรนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่อาชีพได้นะคะแล้วก็เป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองนะคะเป็นหลักสูตรที่มีมาตรฐานวิชาชีพนะคะซึ่งก็ตรงกับบทบาทภารกิจของเรานะคะที่เราอยู่ภายใต้กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะตอนนี้เราได้เปลี่ยนสถานะของเราใหม่แล้วนะคะจากเมื่อก่อนเราเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อ่ะสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยการศึกษามันไม่ได้เป็นระดับเป็นขั้นเป็นอะไรแล้วแต่ว่าคนต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นจึงเป็นบทบาทของเราที่จะต้องมาส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเราก็จะมีการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับนะคะก็คือระดับประถมม.ต้นม.ปลายหรืออาจจะนำเอาประสบการณ์อาชีพมาเทียบรับวุฒิกับเราก็ได้นะคะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นการเรียนแบบเทียบระดับนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือถ้า เราสามารถที่จะสอบผ่านนะคะผ่านมาตรฐานของสำนักการทดสอบการศึกษาแห่งชาตินะคะมีการทดสอบผ่านหน้าจอถ้าทำข้อสอบผ่านแปดวิชาก็สามารถจบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปนะคะการที่คนจะต้องแสวงหาแล้วก็ เข้ามาสู่การเรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและนี่เป็นบทบาทสำคัญของเรานะคะวันนี้ก็เลยดีใจที่ทุกท่านได้นำตัวเองเข้ามาสู่การเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองและท้ายที่สุดท่านก็สำเร็จในหลักสูตรนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะของทางสกรเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการรับสมัครนักศึกษาก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ ว่าถ้าท่านมีลูกมีหลานหรือเห็นคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยยังไม่จบการศึกษา นะคะขั้นพื้นฐานก็คือประถมม.ต้นม.ปลายก็สามารถมาสมัครเรียนได้นะคะที่นี่ที่ท่านนั่งอยู่นะคะที่ตรงนี้เนี่ยคือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเชียงใหม่หรือว่ากศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่เดิมนะคะแต่ห้องเรียนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ตำบล เรามีทั้งหมดสิบหกตำบลในเขตอำเภอเมือง เราก็จะมีครูที่รับผิดชอบแต่ละตำบล ในการที่จะมาจัดส่งเสริม นะคะการเรียนรู้ทั้งสามรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะคะที่ทุกท่านจบหลักสูตรในวันนี้อยู่ในส่วนของการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองพัฒนาอาชีพพัฒนาทักษะนะคะตรงนี้เนี่ยรวมอยู่ในเรื่องของการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเป็นการจัดการเรียนรู้ให้กับประชาชนทั่วไป
ไม่มา
นะคะ
สนุก
แล้วก็การเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรากำลังรับสมัครอยู่ประถมม.ต้นม.
ก็สนุก แต่สนุก แต่ถ้ามา
ปลาย ก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่
เดี๋ยวพอ กลับเดือนกับ
อาจจะช่วงวัยเด็กอาจจะไปทำงานไม่ได้เรียนยังไม่มีวุฒิมีอะไรต่างๆก็มาเรียนรู้เพื่อที่จะมา เพิ่มเติมวุฒิได้และท้ายที่สุดก็คือเรามุ่งหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้ามาเรียนรู้เพื่อมา upskill reskill ถึงแม้ท่านจะได้ใบไปแล้วนะคะมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ท่านต้องไปพัฒนาตัวเองต่อนะคะแล้วโอกาสดีๆก็ยังจะเข้ามาหาท่านอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นบทบาทของเรานะคะก็อยากฝากให้ท่านเนี่ยได้ส่งต่อโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนด้วยนะคะท่านยังมีเพื่อนที่อยู่ในวงการของการนวดนะคะแล้วเขายังไม่ได้รับใบ หรือยังไม่ได้ผ่านการอบรมตามหลักสูตรนี้นะคะก็
เรื่องของ
สามารถที่จะมาสมัครเรียนได้นะคะ
แต่
ตอนนี้รุ่นที่เก้าก็กำลัง
ที่สุเทพ
จะเปิดเรียนในเดือนพฤศจิการู้สึกว่ารุ่นที่แปดน่าจะเต็มไปแล้วนะคะรุ่นที่เก้านี่ยังมีที่นั่งอยู่นะคะก็ฝากเชิญชวนด้วยแล้วก็เราถือว่าเป็นการส่งต่อนะคะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการให้ความรู้นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของสกลของเราเนี่ยเราจึงมีความยินดีมากนะคะที่เราได้เห็นความสำเร็จของผู้คนมากมายนะคะจากหลักสูตรนี้แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาหลักสูตรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยก็ตอนนี้ก็ทราบว่าเรากำลังทำเรื่องของหลักสูตรนวดฝ่าเท้าอยู่นะคะกำลังขอ
ก็โทรยกมาโทรมา ประจำอยู่ที่นั่น จบ
ขอรับการรับรองไปจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปก็อาจจะมีหลักสูตรนวดฝ่าเท้าท่านก็อาจจะเอาตัวเองกลับเข้ามา Reskill upskill อีกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ยังคงอยู่กับเราต่อไปนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะความสำเร็จในวันนี้นะคะที่ทุกท่านได้จบหลักสูตรในวันนี้เนี่ยนะคะเราไม่ได้ทำคนเดียวนะคะเราได้รับความเมตตาจากทางท่านเจ้าอาวาสวัดควนข้าม้า ที่ท่านเมตตาเรามาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่เจ็ดนะคะด้วยการให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะคะเรามีข้อจำกัดเรื่องสถานที่มากนะคะเราจะไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างอาคารนะคะเพราะฉะนั้นสกรตำบลของเราก็จะไปอยู่ในวัดนะคะหรืออยู่ในสถานที่ที่ส่วนราชการไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเครือข่ายมีความสำคัญมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือท่านวิทยากรนะคะทั้งครูโอแล้วก็ครูติ๊กนะคะที่ท่านก็อยู่กับเราก็จะมีอาจารย์คุณหมอชยานินด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่ได้กล่าวนามนี้นะคะท่านได้ให้ความเสียสละแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับลูกศิษย์อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้น เป็นเครื่องการันตีได้เลยนะคะว่าถ้าใครได้ผ่านมาจากมือของครูโอครูติ๊กคุณหมอชยานินต่างๆเนี่ย คือคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับการยอมรับจากจากทุกทุกส่วนนะคะและนอกเหนือไปกว่านั้นนะคะสำคัญที่สุดคือทุกท่านเองนะคะที่ได้นำตัวเองเข้ามาสู่การพัฒนาจนได้รับการ ผ่านในหลักสูตรนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณไปยังผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะรวมไปถึงคุณครูนะคะที่รับผิดชอบหลักสูตรแล้วก็คุณครูที่มาอำนวยความสะดวกในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับพวกเรานะคะโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านได้มุ่งหวังไว้นะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็กลับเข้ามาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งกับทางสกรนะคะค่ะวันนี้ก็ขอยินดีกับทุกท่านค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการนะครับที่ได้ให้โอวาทนะแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้